การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.จับมือพันธมิตรกระตุ้นเศรษฐกิจท่องเที่ยวภาคใต้หลังโควิด สิบเก้า ให้กลับมาคึกคักมากขึ้นในช่วงปลายปีที่จะถึงนี้ด้วยแคมเปญชีพจรลง South Wow แล้วไปให้ถึงผ่านกลยุทธ์ music marketing เปิดตัวมิวสิกวิดีโอวาฬเกยใต้หวังกระตุ้นคนรุ่นใหม่ที่มีกำลังซื้อเดินทางไปท่องเที่ยวภาคใต้มากขึ้นโดยเน้นกลุ่มนักท่องเที่ยว Gen Y กลุ่มอาชีพอิสระกลุ่ม Millennial Family ทั้งที่เดินทางในภูมิภาคและเดินทางข้ามมาจากภูมิภาคอื่นๆโดยเน้นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์ของธรรมชาติที่สวยงามอาทิท้องทะเลหาดทรายและหมู่เกาะรวมถึงวัฒนธรรมที่ดีงามและอาหารที่ขึ้นชื่อของภาคใต้โดยนายนิธิศรีแพรผู้อำนวยการภูมิภาคภาคใต้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเป็นประธานกล่าวเปิดงานพร้อมกันนี้ได้จัดเวทีเสวนาร่วมกับพันธมิตรในความร่วมมือภายใต้โครงการชีพจรลง South Wow แล้วไปให้ถึงนำโดยคุณนิธิศรีแพรผู้อำนวยการภูมิภาคภาคใต้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคุณนันทิยาอังคณาการรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารความสุขและลูกค้าบริษัท True Digital Group จำกัดและคุณชำนาญศรีสวัสดิ์ประธานสมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวส่วนภูมิภาคประเทศไทย
วันนี้นะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภูมิภาคภาคใต้ร่วมกับพันธมิตรก็คือ True แล้วก็สมาพันธ์สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวส่วนภูมิภาคร่วมกันสร้างสรรค์กิจกรรมในเรื่องของที่จะเชิญชวนไปท่องเที่ยวภาคใต้นะครับโดยผ่านสื่อ Music Marketing โดยจัดทำ เอ็ม วี วาฬเกยใต้โดยเชิญน้องกันกันซึ่งเจ้าของเพลงวาฬเกยตื้นมาร่วมงานโดยนำเอาเพลงของเขามาดัดแปลงเป็นเพลงวาฬเกยใต้แล้วก็ทำมิวสิกวิดีโอขึ้นนะครับเพื่อนำเสนอภาพความสวยงามของภูมิภาคภาคใต้ซึ่งประกอบไปด้วยท้องทะเลที่สวยงามสีครามป่าเขาลำเนาไพรที่เขียวขจีอาหารการกินที่อร่อยอร่อยรวมทั้งผู้คนที่มีอัธยาศัยไมตรีมีวิถีชีวิตที่น่าสนใจพร้อมกับจัดทำโปรโมชั่นผ่าน True Vision แล้วก็แพ็กเกจทัวร์ของทางสมาพันธ์ซึ่งจะเสนอขายกับทางนักท่องเที่ยวต่อไป
ทาง True เองรู้สึกยินดีมากนะคะ ที่ทททได้ชวน True ให้มาเป็นพันธมิตรในการที่ส่งเสริมโปรเจกต์นี้เพื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทย โดยเฉพาะผู้ประกอบการภาคใต้ที่เราจะต้องช่วยส่งเสริม แล้วก็รับรู้โดยประชาชนของคนไทยว่าภาคใต้นั้นสวยอย่างไร แล้วก็ทำโปรโมชั่นผ่านแอปพลิเคชัน True ไอ ดี ลูกค้า True ทุกคนมีรับสิทธิพิเศษมากมายนะคะ มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับส่วนลดกับผู้ประกอบการทั้งหลายนะคะ ที่เข้าร่วมกับเราและมากกว่า ห้าสิบ แห่งค่ะ
โครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่สร้างกำลังใจให้พวกเราซึ่งในฐานะ product ทางภาคใต้ได้เตรียมแพ็กเกจดีๆมากมายราคาพิเศษเลยทั้งฝั่งอันดามันฝั่งอ่าวไทยไม่ว่าสายมูไปไหว้พระไปทะเลใสๆอย่างที่น้องกันกันใน เอ็ม วี นะครับเหล่านี้ถูกมากๆเป็นโปรโมชั่นที่ร่วมกับชีพจรลงเช้าว้าวให้หายคิดถึงต้องซื้อตามเอเย่นต์ทั่วไปทั้งประเทศเลยฮะประมาณสัก สามถึงสี่ร้อย บริษัททัวร์ร่วมกันขายแพ็กเกจตัวนี้เพื่อกระตุ้นเที่ยวใต้ให้ได้นะครับเที่ยวใต้เที่ยวง่ายครับ
โครงการนี้เป็นประโยชน์ต่อการท่องเที่ยวของไทยมากเลย ผมเองก็ส่วนหนึ่งเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวอยู่แล้วด้วยครับ เห็นว่าตอนนี้ใต้ได้จัดโปรโมชั่นอย่างนี้ก็น่าจะดึงดูดคนให้ลงไปท่องเที่ยวได้มากขึ้นครับ โดยเฉพาะกลุ่มที่ชอบท่องเที่ยวเช่นผมเนี่ยครับ ก็จะสนใจและลงไปเที่ยวใต้กันมากขึ้นเลยครับผม
มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูสดใสชื่นอุรากว่าที่เคย มันพยายามตามรักสามเชยเที่ยวว่ายน้ำจนมาเกยที่ภาคใต้จงจำไว้ ว่ารักใคร ให้พาเขามาเที่ยวใต้ และโปรดจงจำไว้ แล้วจะไม่เสียดาย ถ้ามาลงใต้สักครั้ง เที่ยวใต้กันไหม เที่ยวใต้สุขใจ มาให้ชาวประมงพาเที่ยวกันดีไหม เพราะฉันนั้นเป็นวันที่อยากว่ายน้ำใสสุขสบายได้ดำน้ำใต้ทะเล มาเที่ยวใต้กันไหม
ก็คงฝากเรื่องของการท่องเที่ยวในประเทศช่วงนี้เศรษฐกิจของไทยจะเคลื่อนไปได้ส่วนหนึ่งก็ต้องพึ่งพาอาศัยเรื่องของการท่องเที่ยวของคนไทยเดินทางท่องเที่ยวเพื่อที่ช่วยกันกระจายรายได้สู่ท้องถิ่นแต่ขณะเดียวกันก็ต้องช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมไม่ให้ถูกทำลายไปเพราะว่าตอนนี้ธรรมชาติสวยงามมากก็ต้องการให้คนดูแลและขณะเดียวกันที่สำคัญคือการ์ดอย่าตกเรื่องของการป้องกันโรคยังจำเป็นอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเฟสชิลด์ใส่หน้ากากการรักษาระยะห่างเจลล้างมืออะไรต่างๆเพื่อการท่องเที่ยวของเราจะได้อยู่อย่างนานๆครับไม่ไม่มีผลกระทบอีกครับ